สวัสดีครับ พบกับอันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้เป็นบรรยากาศส่งมอบรถตู้เย็นอีกหนึ่งคันนะครับ ก็บอกกับหลาย ๆ ท่านแล้วก็สื่อสารไปในหลาย ๆ ครั้ง ว่าถ้าเกิดรถหัวเดี่ยว ห้องเย็นมือสองต้องซื้อที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้มาพบกับพี่คุณลูกค้าสุดหล่อคนนี้ฮะออกเป็นคันที่ 2 แล้วของที่โชว์รูมปฏิพัทธ์นะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ระยะเวลาที่เรามาเอาคันที่ 2 นี่ประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
3 เดือนครับ
3 เดือน
ใช่ครับนี่เดือนที่ 3
อันขอถามนิดนึงอันจำไม่ได้พี่ชื่อเล่นอะไรนะครับ
อู
พี่อู
ใช่ครับ
พี่อู3 เดือนคันแรกเนี่ยพี่อูเอาไปวิ่งอะไรครับพี่
บิ๊กซีครับ
บิ๊กซี
ใช่ครับ
ก็คือจะเป็นพวกแบบห้างสรรพสินค้า
ใช่ครับ
ผักเนื้อทรงเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดอย่างคันนี้แหละฮะพี่อูจะเอาไปวิ่งอะไร
ครับผมประเภทต่างๆบิ๊กซีมันครับครับครับ support เข้าอีกคัน
บิ๊กซีเหมือนกันอ๋อ
ครับผม
เขาเนี่ยถ้าเกิดอย่างนั้นคิดไม่ผิดนะพี่อู๋ก็คือจะไปต่อยอดกับของเดิมเพื่อที่จะให้มัน
ใช่ครับใช่
run มากขึ้นกว่าเดิมอ๋อ
ใช่ครับผม
เป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
เป็น support อีกคันใช่ครับ
อ๋อเขาเนี่ยอันก็อยากจะถามแล้วก็ลูกค้าที่เขาดูอยู่ตอนนี้อยากจะมาซื้อรถพวกเนี้ยเขาก็อยากจะถามพี่อู๋กลับว่าทำไมถึงมาเอาคันที่สอง
ก็ คันแรกก็โอเคนะครับคันที่สองทั้งเรื่องของเลขไมล์ก็โอเคก็
โอเคเลยใช่ไหมฮะ ครับ
ไมล์น้อย
อ่า
ประเด็นหนึ่งเครื่องโอเคทุกอย่างก็โอเคครับ ในภาพรวมก็โอเคครับก็
แล้วอุณหภูมิติดลบได้จริงไหมครับพี่
ได้จริงครับก็กลับมาครับคันที่สอง
ใช่ใช่นะครับคือถ้าเกิดอย่างรถห้องเย็นเนี่ยของเราเนี่ยสภาพเนี่ยมันก็เหมือนกับน้องป้ายแดงบางคันไม่หลักพันโลไม่หมื่นต้นๆแบบนี้ก็มีเยอะนะครับอย่างพี่อู๋เนี่ยนะฮะก็มาเป็นลูกค้าของเราเข้ารับบริการเป็นคันที่2แล้วและจัดไฟแนนซ์ของธนาคารอะไรครับพี่
อันนี้ของกรุงศรี
ของกรุงศรีแล้วอาชีพ ใครเป็นคนซื้อครับพี่
อาชีพนี้เป็นคันนี้เป็นของน้องใช้เป็นชื่อน้องซื้อใช่ครับเพราะว่าให้หนึ่งต่อหนึ่งเหมือนชื่อผมคันหนึ่งแล้วต่อไปคันก็ต้องเป็นอีกคันหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ
ใช่ครับนี่เป็นชื่อน้อง
ยากไหม
ก็ไม่ยากนะครับก็ง่ายนะครับกรุงศรีถือว่าง่าย
กะว่าในอนาคตเนี่ยจะมี3ไหม
เร็วๆนี้
อาจจะมีนะอาจจะมีนะ
<laughs> ครับ ครับกลับมานี่เนี่ยบอกเซลล์ไว้อยู่ครับเหลือไว้ให้หน่อย
อ๋อโอเค ได้ครับงั้นเนี่ยถ้าเกิดมีเลข3ขึ้นมาปุ๊บเราก็จะมาเจอกันแบบอย่างในคลิปนี้อีกนะฮะพี่โอได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับผม
คราวนี้เนี่ยเป็นผลสุดท้ายของทุกคลิปนะ
ครับ
อันอยากให้พี่อู๋ฝากตรงนี้นิดนึงว่าหลายๆคนกับคุณลูกค้าหลายๆท่านที่กำลังอยากจะซื้อรถห้องเย็น มาซื้อที่ปฏิพัทธ์ออโต้ดียังไง
ก็แนะนำครับทั้งเรื่องด้านบริการของเซลล์แล้วก็คุณภาพของรถเนาะ
ครับ
ในส่วนที่เอาไปใช้งาน
ครับพี่
ทั้งเรื่องเลขไมล์ทั้ง ไม่มี ปัญหานะครับที่ใช้งานมาในทั้ง3
ใช่ครับ
เดือนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับผม
ก็ถือว่าโอเคนะครับน้องๆป้ายแดง
ครับ สวยเลยนะ
ก็ถือว่าสวยเลยครับถือว่าสวย
พี่อูว่าของอันนี่ถูกกว่าป้ายแดงเยอะไหม
โอ้ถ้ามาเทียบกันตอนนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ
เยอะนะอ๋อโอเคโอเคนะครับ
<laughs> โอเคอยู่นะ โอเคครับ
ก็สำหรับในคลิปนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่อันกับพี่อู๋ก็อยากจะให้คุณลูกค้าท่านใหม่ๆนะครับที่กำลังจะตัดสินใจซื้อรถห้องเย็นดูอย่างของพี่อู๋เป็นตัวอย่างนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะออกไม่ได้มีเครดิตไม่มีเครดิตตั้งงบดาวไว้เท่าไหร่เดี๋ยวเราโทรมาคุยกันหลังไมค์อีกอย่างหนึ่งก็รถของเราเนี่ยครบไม่ว่าจะเป็นแอร์ยี่ห้อใดตัวรถรุ่นอะไรอุณหภูมิติดลบได้นะครับทุกอย่างเรามีการ service ให้ใหม่ทั้งหมดรับประกันหลังการขายแล้วก็เอกสารครบอนุมัติภายในวันเดียวนะฮะเพราะนั้นถ้าเกิดสนใจอยากจะมายืนกับพี่อู๋แบบนี้หรือว่ามายืนแทนพี่อู๋อย่างนี้แล้วก็มาทำคลิปกับอันตอนนี้ก็รีบติดต่อมานะครับรถมีจำนวนจำกัดสวยทุกคันถูกกว่าป้ายแดงแล้วก็รถพร้อมใช้งานทันทีในคลิปนี้อันขอขอบคุณพี่อู๋อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้ครับผม
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิด3ปุ๊บเดี๋ยวมาเจอกันในสถานะตอนนี้อีกทีหนึ่ง
น่าจะเร็วๆนี้เนาะ
โอเคครับโอเคครับ
<laughs> ต้องคุยกับเซลล์จัดถ้าผ่านน่าจะเร็วๆนี้เลย
โอเคครับก็ขอขอบคุณพี่อู๋มากนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้อันกับพี่อู๋ไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับ